TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเที่ยวร้านเอ็มสระบุรีของพี่อ้อนะครับ หล่อเนี้ยบเฉียบหรูนี่คนนี้นี่พี่อ้อยิ้มหน่อย โอเคต่อ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวเครื่องบิน Sporter กันนะครับ เป็นของค่ายมิตรนิยม ตัวลำนะครับทำจากโฟมอัดนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยกรุด้วยไม้ balsa ไซส์ของตัวเครื่องบินลำนี้นะครับ เรียกว่าเป็นไซส์ Sporter 90 ก็คือความกว้างปีกเนี่ย 90 เซน มาดูตัวลำกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเครื่องบินนะครับ ปีกเนี่ยถ้าเห็นดูลักษณะครับจะเป็นปีก โค้งขึ้นเล็กน้อยนะครับ เหมือนปีกนกถ้าดูเห็นไหมจะโค้งลงแล้วก็โค้งขึ้นอย่างนี้ เล็กน้อยนะครับ มันจะช่วยในการเกาะอากาศ แล้วก็รีดปีกมาเนี่ยค่อนข้างเรียบกริบเลยเนี่ยครับเอาไว้รีดลม ตัว Airfoil นี่ก็จะช่วยให้การรีดและก็การยกเครื่องบินเนี่ยดีและคมนะครับไซส์นี้จะบินเร็วค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมือใหม่เล่นลำนี้ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นเซียนอยู่แล้วเล่นลำนี้สบายมากนะครับ บินไวบินเร็ว มาดูตัวเครื่องบินให้อะไรมาบ้างเนี่ยก็คือได้เป็นชุดล้อมานะครับ ชุดล้อเป็น3ล้อเลี้ยวล้อหน้านะครับล้อหน้าตรงนี้เป็นลวดแบบสปริงเพราะฉะนั้นจะช่วยเวลาที่เรา landing นะครับเดี๋ยวจะกดให้ดู มันจะมีการยืดหยุ่นได้เพราะว่ามันจะลงเร็วนะครับ ตัวสปริงนี้จะดีกว่าทำให้ด้านใต้เนี่ยไม่ฉีกเนี่ยถ้ามาดูด้านใต้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่สปริงมาส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องลงแล้วล้อฉีก ถัดไปนะครับที่ตัวฝาครอบนะครับ เนียนกริบเลยนี่เห็นไหมฮะเก็บงานมาเรียบมาก เวลาเปิดเดี๋ยวเปิดจากตรงนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก2ตัว1 2นี่ครับยึดกับตรงนี้2ตัว เพราะฉะนั้นเวลาที่ปิดไปเนี่ย มันจะกริบเลย แน่นนะครับแน่นเลยอย่างนี้แน่นมากเพราะฉะนั้นตอนที่เราบินตีลังกาเนี่ยไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ว่าเครื่องบินเราจะร่วงนะครับก็สามารถใช้งานได้เลย ในส่วนของลวดลายนะครับทำเป็นสีแดงขาวเหลืองดำนะครับ โดยการให้เน้นโทนแดงขาวตัดกันมากกว่า ที่ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะมีการเทสีเยอะกว่าเห็นไหมฮะทางขวานี่จะเป็นสีเน้นสีขาวมากกว่า เพื่ออะไรครับเวลาที่เราบินเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่หลงได้สมมติพอเราบินเอียงทิศนี้เราจะเห็นแล้วว่าอ๋อด้านนี้สีเยอะๆเนี่ยเป็นด้านปีกซ้ายอันนี้เป็นสีขาวก็คือปีกขวากันหลงนะครับแล้วเวลาเราเล่นท่าเนี่ยมันก็จะสังเกตได้ง่ายมาดูการให้สีใต้ตัวท้องก็จะทำเป็นสีเหลือง สีเหลืองดำเนี่ยจะเป็นสีที่มองเห็นชัดมากนะครับเวลาที่เราบินไกลๆเนี่ยพอเราบินปุ๊บเนี่ยพอบางอย่างนี้เราจะรู้แล้วอ๋อตอนนี้เราบินหงายท้องอยู่นะครับ ในส่วนของล้อครับล้อหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นล็อกแบบคอล่าส่วนตัวล้อหลัง2ล้อเนี่ยจะล็อกแบบเป็นเกลียวนะครับอันนี้ก็เป็นเกลียวที่เราสามารถหมุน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 ออกมาได้แล้วก็เปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าจะแข็งแรงเนี่ยคอล่าจะดีกว่านะครับมันจะแข็งแรงมากกว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อไปเนี่ยเราอาจจะต้องหยอดตัวล็อกไทสีน้ำเงินลงไปนะครับเพื่อให้มันแน่นขึ้น มาดูส่วนด้านในกันนะครับ
ล้างรถแล้วนี่จะไป แล้วเราใจผม
พอเปิดฝามาแล้วนะครับสิ่งที่เห็นข้างในเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวลำนะครับเป็นโฟมแล้วก็ข้างในเนี่ยกรุด้วยไม้เบลซ่าแล้วก็จะทำเป็นสเปคมาให้มาดูสเปคกัน มอเตอร์ที่แนะนำมานะครับก็คือมอเตอร์ 2217 1700 kV ใช้ใบ 7x5 ESC เนี่ยคือตัว Speed Control นะครับใช้ 50-60 แอมป์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแบต 1,800-3,000 มิลลิแอมป์ก็คือแบต3เซลล์นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวสายรัดแบตเตอรี่อันนี้แถมมาแล้วอยู่ในนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกลุ่ม horn ลวดคันชักนะครับก็จะทำการ แถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยอย่างนี้เราก็แค่มาประกอบตัวลำนิดเดียวมาดูวิธีการล็อกกันนะครับการล็อกเนี่ยจะใช้ปีกเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวโครงสร้างของด้านหน้าเครื่องบินนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะ ล็อกด้วยน็อต2ตัวเดี๋ยวมาถอดดูกันว่าข้างในเป็นยังไงเอาละครับพอเริ่มต้นมาดูนะครับมาดูที่วิธีการล็อกเราจะเห็นไหมฮะว่าตรงนี้ทำเป็นเขี้ยวแล้วก็ที่ตัวปีกเนี่ยก็จะมีตัวลิ่มตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเสียบเข้าไปด้านในเนี่ยถ้ามองด้านใต้เดี๋ยวนะครับไหนดู เห็นไหมฮะลิ่มเล็กๆดำๆตรงนู้น ด้านล่างเห็นไหมครับ จะมีลิ่มสีดำเหมือนปากยิ้มอยู่นะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเสียบเอาตัว ริมอันเนี้ย ล็อกเข้าไปเลย แล้วก็จะฝังเข้าไปในตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันทำให้เครื่องบินเนี่ยแน่นหนามาก แล้วก็ยึดด้วยน็อต2ตัว 1 2เนี่ยก็จะล็อกไปที่ตัวฐานตัวนี้ จุดเด่นของเครื่องบินค่ายมิตรนิยมที่สังเกตได้เนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะออกแบบด้านในให้เราติดตั้งได้ง่ายเนี่ยทำช่องเสียบ servo ไว้เรียบร้อย แล้วก็มีการต่อลวดคันชักมาแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ที่ไม่ได้ให้มาคือตัว stopper ที่จะต้องซื้อ แต่ลวดคันชัก horn เนี่ยมาเรียบร้อยหมด ทีนี้เราก็มาดูตัวชุดไฟแล้วก็ราคากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มอเตอร์ที่แนะนำมาคือ 2217 1700 kV นะครับ มาดูที่ร้านเนี่ยมี 2217 1750 kV ราคาอยู่ที่ลูกละ 550 บาท ก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดินสายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น banana 3ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซื้อใหม่ เวลาซื้อมอเตอร์นะครับ บางยี่ห้อก็จะมี banana ให้ บางยี่ห้อก็ไม่มี ก็ต้องดู แล้วก็ให้ตัว แกนล็อกมานะครับ เป็นตัว pusher แล้วก็ spinner มาเรียบร้อย แล้วก็แท่นกากบาทเอาไว้ยึดนะครับ ใบพัดเป็นใบ 7x5 นะครับ ใบ 7x5 ก็ราคาใบละ 30 บาท speed control ตามที่แนะนำมาในนั้นนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ 50-60 แอมป์เรามาดูกัน ไหนๆจะซื้อนะฮะ ก็แนะนำ 60 แอมป์ไปเลย ของ ABC 60 แอมป์ราคา 850 บาทนะครับ ตัวปลั๊กแจ็คเนี่ยก็จะมาเป็นแจ็คดีนมาให้ ตัวนี้ก็จะทนความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำเป็น banana มาให้แล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็สามารถใช้งานได้ พอมาดูต่อก็คือจะเป็นตัวของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ m y s e r y นะครับ เป็นแบต LiPo ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ขนาด 3,000 ในนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ 1,800 ถึง 3,000 อันนี้ผมว่าก็ 3,000 ไปเลยนะครับ 3,000 มิลลิแอมป์ 11.1 โวลต์ 45C นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก้อนละ 750 บาท แล้วก็เราจะต้องซื้อเพิ่มเติมก็คือ
Stopper นะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้
stopper ที่ต้องซื้ออีก มี 4 ตัวนะฮะ ชุดละ 50 บาท
เซอร์โวเฟืองพลาสติกตัวละ 100 บาท 4 ตัว เครื่องบินลำเปล่าลำละ 1,200 บาท
แล้วก็ถ้าจะให้ทางร้านประกอบให้นะครับ ก็จะมีค่าติดตั้งประกอบเซตอยู่ที่ 300 บาท รวมราคาก็คือ
4,130 บาท
เอาละครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิวตัวเครื่องบิน Sporter ไซส์ 90 จากร้าน M สระบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเฮียอ้อนะครับ หล่อเนี้ยบเฉียบหรูท่านนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ